ค่ะวันนี้เจ๊กุ้งพามาเที่ยววัดประยงค์กิตติวนารามนะคะ เป็นวัดที่สวยงามจริงๆค่ะ ด้านหน้านะคะ จะมีพญาครุฑอยู่ด้านหน้าค่ะ สีทองสวยเหลืองอร่ามเลยค่ะ คอยปกปักรักษานะคะ เป็นวัดที่อยู่1ใน7วัดอันซีนของเมืองกรุงเลยนะคะ1ใน7วัดอันซีนของเมืองกรุงเลยค่ะ เงียบสงบจริงๆค่ะ อันนี้คือหน้าอุโบสถนะคะ เงียบสงบสวยงามมากๆค่ะ เป็นวัด1ใน7วัดอันซีนของเมืองกรุงเลยนะคะ ถ้าใครว่างเนี่ยเรียนเชิญเลยนะคะ มาทำบุญปฏิบัติธรรมได้ที่นี่เลยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ อันนี้คือพญาครุฑอยู่ด้านหน้านะคะ สีทองสวยเหลืองอร่ามเลยค่ะ เงียบสงบจริงๆนะคะ ถ้าใครว่างเรียนเชิญเลยนะคะ มาปฏิบัติธรรมทำบุญได้ที่นี่เลยค่ะ เป็นวัด1ใน7วัดอันซีนของเมืองกรุงเลยค่ะ อันนี้ด้านนอกอุโบสถนะคะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งพาไปดูด้านในอุโบสถค่ะ อันนี้เราจะเข้าไปด้านในกันนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะ มาไหว้พระปฏิบัติธรรมได้ที่นี่เลยค่ะ องค์พระสูงใหญ่อยู่ด้านในนะคะ ข้างกำแพงเนี่ย ก็เขาก็จะทำเป็น ตัวอักษรนะคะ ติดอยู่ข้างกำแพงสวยงามจริงๆ องค์พระด้านในค่ะ1ใน7อันซีนของกรุงเทพเลยนะคะ ค่ะ นี่คือด้านในนะคะ อันนี้คือกำแพงวัดด้านในค่ะ สวยงามมากๆค่ะ อยู่แถวหนองจอกนะคะ ใครว่างเรียนเชิญเลยค่ะ มาปฏิบัติธรรมทำบุญได้ที่นี่นะคะ เป็นวัดที่เงียบสงบสวยงาม ความสวยของที่นี่เจ๊กุ้งต้องขอแบ่งเป็น2 EP นะคะ อันนี้ขอเป็น EP 1 ก่อนค่ะ ใครว่างเรียนเชิญเลยนะคะ มาทำบุญปฏิบัติธรรมได้ที่นี่ สวยงามจริงๆค่ะ ด้านหน้าอุโบสถนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยจะพาไปดูที่ EP 2 อีกทีนะคะ ชมเลยค่ะ ชมได้เลยนะคะ สวยมากค่ะ พบกันอีกที EP 2 นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ